ปีใหม่ที่ผ่านมากินกันจนน้ำหนักขึ้นใช่ไหม เพราะว่าตัวหน่อยเองก็กินจนน้ำหนักขึ้นมาสี่กิโลนะคะ แต่ก็สัดส่วนไม่ขึ้นคือดีใจมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครขึ้นแล้วนะ อย่าปล่อยให้น้ำหนักอยู่กับตัวนานนะคะ เพราะมันจะยิ่งสะสมแล้วมันก็จะลดไม่ลงนะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเลยทุกคน เราแค่ทานโปรตีนเข้าไปนะคะ เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อแล้วให้มวลกล้ามเนื้อไปเผาผลาญไขมันที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ของหน่อยก็จะนี่เลยค่ะโปรตีนเจลลี่นะคะหนึ่งอันวันนี้หน่อยจะกินรสลิ้นจี่ซึ่งกินเหมือนรสกินเหมือนลิ้นจี่ที่เป็นผลไม้เลยรสชาติแบบนั้นเลยนะคะหนึ่งแท่งนะคะหนึ่งอันเนี่ยจะให้โปรตีนอยู่สิบสามกรัมเท่ากับไข่ไก่สามฟองแล้วประมาณนี้นะคะ อืมเนี่ยถามว่าอันเนี้ยเป็นโปรตีนจากพืชนะคะอืมจากนั้นนะคะหน่อยก็ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวกินใหม่นี่ค่ะเราจะกินโปรตีนนะคะ เพอร์ลีนค่ะ เพอร์ลีนมันเนี่ยกินรสชาไทยนะคะตัวเพอร์ลีนตัวนี้นะคะกรดอะมิโนใดๆครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็ ให้โปรตีนถึงยี่สิบกรัมด้วยที่สำคัญ หน่อยกินแทนมื้ออาหารเช้าไปเลยค่ะทุกคนมันอิ่มอยู่ท้องนานมากๆนะคะซึ่งหน่อยน้ำหนักขึ้นมาสี่กิโลใช่ไหมหน่อยกลับปีใหม่มาวันที่เท่าไหร่นะป้ากิ่งวันที่หนึ่งนะคะเรากลับวันที่หนึ่งเนาะวันนี้น้ำหนักหน่อยนะหนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้สี่วันนะคะก็ ปกติแล้วนะคะน้ำหนักคือกลับมาปกติแล้วเพราะว่ากลางคืนหน่อยกินเพอร์พิสก่อนนอนด้วยอันนี้แนะนำเลยนะคะถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำนะไม่ว่าเราจะไปหลุดที่ไหนนะคะถ้าเราทานโปรตีนถึงเนาะไม่ว่าเราจะไปหลุดที่ไหนกินหลุดที่ไหนนะคะ ถ้าน้ำหนักมันขึ้นไม่ต้องไปโฟกัสเลยยังได้เลยค่ะเพราะว่าสัดส่วนเราไม่เปลี่ยนเลยทุกคนอันนี้จริงๆนะคะแนะนำเลยโปรตีนของแบรนด์ Pananchita กินง่ายมากๆอร่อยมากๆเป็นแบบนวัตกรรมใหม่ที่อร่อยสุดๆนะคะแล้วก็เป็นโปรตีนเจ้าเป็นโปรตีนเจลลี่เจ้าเดียวเจ้าแรกดูน้องซันเนียกินจริงๆแล้วอันนี้ไม่เหมาะกับเด็กนะคะเด็กแล้วก็ ตัวที่น้องซันเนียกินเป็นเจลลี่ไม่เหมาะกับเด็กนะคะแล้วก็คนที่ให้นมบุตรก็ไม่เหมาะนะคะเพราะว่าตัวนี้มันมี L-carnitine ช่วย burn ไขมันด้วยซึ่งไม่ดีแต่ซาเนียชอบขโมยกินเพราะว่ารสชาติเหมือนลิ้นจี่นางชอบนะคะโอเคทุกคนก็ฝากด้วยนะรสชาไทยก็เหมือนชาไทยรสเข็นเลยเรามีสามรสชาติสำหรับเพอร์ลีนะคะชาไทยข้าวโพดแล้วก็ ช็อกโกแลตอ่านะคะฝากด้วยค่ะ